สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้มีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญพระบรมรูปของสมเด็จพระเทพนะครับ ขออนุญาต ใช้พระนามเดิมนะครับผม นี่ครับผมเหรียญทองแดงครับผม นะครับ เป็นพระพักตร์เดิมเมื่อพระองค์ท่าน พระชนมายุน่าจะสามสิบหกพรรษานะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ครับ นี้ออกวัดนะครับผม ที่ระลึกนะครับ คล้ายวันพระราชสมภพนะครับผม สองเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม วัดสันติการามครับผมราชบุรีนะครับ นี่ครับผมตาสัญลักษณ์ น่าจะเป็นสอทอนะครับผม เป็นเหรียญเล็กนะครับขนาดจิ๋วครับผม พบเจอน้อยมากนะครับผม นี่ครับ งานดีปีลึกครับผม นี่ครับ ตามหาเนื้อเงินนะครับผมท่านใดมีเนื้อเงินนะครับ ทักมาอยากจะปล่อยนะครับผมทักมาได้เลยนะครับผมเนื้อเงินนะครับผมต้องการเนื้อเงินครับ นี่ครับผมมีเหรียญ เป็นทองแดงนะครับผม หายากปีลึกครับผม ขอบคุณครับ